สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบ้าบิน Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม rov กันนั่นเอง ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยวันนี้เราก็จะมาเล่นน้องอลิสกันนั่นเอง และผมก็จะใส่ skin นี้ไปเล่นนะ skin นี้ผมเช่ามา เช่าแบบเช่าเช่าเลยอะเริ่มเกมกันเลยขอกดเข้าแป๊บเล่นอะไรดีทุกคนสามวีสามก็ได้ว้ายไม่ได้โหลดห้าวีห้าก็ได้ฮีกดเตรียมพร้อมเลยสวยอ่ะฉันชอบเริ่มเกมกันเลย ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนผมก็ขอประทานโทษด้วยกันแล้วกันนะฮะอืม อืม ไม่มีอะไรพูดเลยทุกคน ถ้าแบบนี้ก็แปลว่าไม่มีอะไรพูดนะครับ อืม อืม โอเค เริ่มเกมแล้ว มาเริ่มกันเลย ถ้าเกิดผมเล่นแบบเด๋อๆดักๆก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ก็เลยเออเล่นไม่ค่อยเป็น วะวะเอ๊ะทำไมมันแรงจังอะทำไมมันแรงจังอะทำไมมันแรงจังอะผมน่าจะเพิ่งเล่นแล้วมันก็เลยน่าจะ <laughs> อ่ามีคนฆ่าได้แล้วสองคน อีวะวะทำไมมันแรงจังอะคนอื่นเล่นไม่เห็นแรงแบบนี้เลย คนอื่นเล่นไม่เห็นแรงแบบนี้เลย ก็ช่างมัน เพราะว่าน่าจะเจอบอทแหละ เฮ้ยแข็งเป็นหิน เราจะใช้เสียงสองทำไมวะเนี่ย เราจะกระซิบทำไม พูดดีๆเถอะ มาแข็งเป็นหินใกล้ตายแล้วระเบิดออร่าความสวยแป๊บ แม่นะหนูหนูขอโทษหนูผิดไปแล้วหนูผิดไปแล้วหนูขอโทษหนูผิดไปแล้วแม่ไม่อย่าทำร้ายหนู อะไรอ่ะ อืม H ศูนย์ศูนย์ H P และมานาเหรอ อะไรคือมานา ใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ นะคะว่ามานามันคืออะไร ไม่ได้ทำคลิปนานเลยก็ พูดไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่ชินแล้วอะทุกคน ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับ แวว เราเจอคนหรือว่าเจอคนจริงวะ ไม่รู้อะ คนจริงหรือบอทก็ไม่รู้อะ นี่แน่ ทำได้แล้ว ถ้าเกิดมีเสียงพัดลมก็ ก็ ขอประทานโทษด้วยนะครับทุกคน ตายแน่เลยอย่าทำอย่าทำร้ายอุซงินะขอร้อง อ้า อ้า skill หนึ่งอ้าอ้าโอ้ my god ป้อมก็ได้ มันจะตายแล้วนี่ไง อ้าแล้วความสวย เข้ามาในป้อมจะทำไมออกไป กลับบ้านแป๊บ โอเคไว้ที่เดิมกันเลย น่าจะเจอคนจริงแหละทุกคน ดูอย่างนี้ก็ไม่น่าใช่บอทแหละ ตีป้อมตีป้อม ว้าว อย่าตายนะ อ้าโดนตะลุมบอล โอ้ my god อ้าวจะตายจะตาย ก็เก็บอยู่นี่แป๊บ ว้ายว้ายเออแข็งเป็นหินโอ้ my god โอ้ my god จะตายไม่ ตายไปซะ นี่ตีป้อมตีป้อม ตีป้อมตีป้อมกัน My god นั่งว้า เสียตีฟรี ตุย ตุย กลับมาเสียงเดิมได้แล้ว เกิดแล้ว นายมาทำอะไรที่ฐานทัพของฉัน วางดักแป๊บนึง ตายไปซะ อุ๊ยอะไรล่ะ อีกตัวมา ตีเลยตีเลย ฉันว่าแล้ว อืมมีคนตาย เฮ้ย ปิง มันมาข้างล่างด้วย ขัดเกลาทุกอย่างให้กลายเป็นสีชมพู ชื่อตัวอะไรนะทุกคนผมลืมแล้ว นี่ นี่ มาแหลก ว้ามันใกล้ตายแล้วทำไมทำไมทำไมมันหนีไม่ได้ ไว้ ไว้ตายแล้วไว้ ไว้อย่าฆ่าหนูหนูขอร้องอ้าหนูอ้าอ้าหนูหนูมันแหลกมากเลย นี่คืออะไรนี่เราชนะเหรอ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ